ศิลปะสื่อและเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะได้มีการจัดกิจกรรมตรุษจีนสร้างความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติค่ะ ที่ภัตตาคารตูลู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์จันฉายคณบดีวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีเป็นประธานเปิดกิจกรรมตรุษจีนโดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรพร้อมด้วยผู้สนับสนุนและนักศึกษาทั้งชาวไทยและนานาชาติเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งค่ะ
ภายในงานครับมีการนำเสนออัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมจีนผ่านกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันครับเช่นการแสดงศิลปวัฒนธรรมการแสดงเชิดสิงโตการแสดงบนเวทีที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตชาวจีนนิทรรศการเชิงปฏิบัติการและการแต่งกายชุดประจำชาติจีนซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากครับ
กิจกรรมครั้งนี้ค่ะไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างประสบการณ์ให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการวางแผนงานและการดำเนินงานจริงเพื่อฝึกฝนทักษะการทำงานเป็นทีมและการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมอันเป็นคุณลักษณะที่สำคัญในการทำงานร่วมกับ บุคคลที่มีความหลากหลายในอนาคตค่ะ